อย่าลืมไปกดติดตามช่อง เค พี ศูนย์ ด้วยนะครับ มีคลิป rov ลงตลอดทุกวันนะครับผม เป็นสปอนเซอร์ของช่องผมนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามให้เขาด้วยล่ะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ rov นะครับ ผมอยู่ผม Channel GGRov นะครับ คลิปนี้นะฮะ ผมจะมาทำการสอนนะฮะ เทคนิคการเล่นลิปโป้แบบเจาะลึกนะครับ อ่า ควรออกไอเทมยังไง ทำไมถึงออกไอเทมแบบนี้ อ่า ควรออก rune ยังไง ควรจัด rune ยังไงนะครับ แล้วก็ อ่า เวลาเราเล่นเนี่ย เราควรเล่นสไตล์ไหนนะครับ ก็คลิปนี้นะฮะ จะมาทำการสอนลิปโป้ทั้งคลิปเลยนะครับ อ่า หลายๆคนเรียกร้องมานะครับ ว่าอยากเห็น rune อยากดู rune ว่าจัดยังไงนะ โอเค งั้นเดี๋ยวอันดับแรกนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปที่หน้า status ของเจ้าลิปโป้นะฮะ ว่า อ่า มันมีจุดเด่นจุดด้อยหรือว่าอะไรของมันเนี่ย เออ ยังไงนะ ก็นะฮะ ก็มาดูค่าสถานะลิปโป้นะครับ ลิปโป้นะฮะ เป็นฮีโร่ที่พลังชีวิตสูงมากนะครับ อาจจะเท่าๆแท้งเลยก็ได้นะ หรือว่าอาจจะมากกว่าแท้งบางตัวอีกด้วยซะด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็เกาะนี่ผมว่าเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยสี่นี่ถือว่าเยอะนะครับ แล้วก็พลังโจมตีนี่ก็ปานกลางนะ ไม่แรงไม่เบาเกินไปนะฮะ ก็ดูกันคร่าวๆนะครับ โอเคนะ แล้วก็คุณสังเกตเห็นหรือเปล่านะครับว่า อ่า ตรงใต้ตำแหน่งเนี่ย ตรงใต้คำว่าตำแหน่งเนี่ย ที่ตำแหน่ง fighter เนี่ย มันเขียนว่าจุดเด่นของฮีโร่คือจุดเด่นอะไรนะครับ ก็คือเจ้าลิปโป้เนี่ย จุดเด่นของมันก็คือดูดดูดเลือดนะฮะ ดูดเลือดคือจุดเด่นของมันนะครับ ก็นี่เรามาดู ulti ของมันดีกว่าว่า อ่า ulti มันเป็นยังไงนะ ลิปโป้นะเพิ่มพลังทำให้พลังโจมตีกายภาพของเขาเพิ่มขึ้น แปดสิบ และต้านสถานะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ นอกจากนั้นการโจมตีปกติหรือว่าใช้ skill เนี่ยจะดูดพลังชีวิต หนึ่งร้อยยี่สิบ นี่คืออ่าเริ่มต้นของมันก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะฮะในเลเวลแรกนะครับ ก็เลเวลสองก็ หนึ่งร้อยแปดสิบ เลเวลสามก็ สองร้อยสี่สิบ นะครับ ก็บวก damage ไปก็ แปดสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยหก นะฮะ ที่ damage ที่บวกเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็แล้วก็มีอ่าบวก หกสิบเก้า นี้ก็คืออ่าเป็น damage ของตัวละครนะครับ ที่เริ่มต้นนะฮะรู้สึกว่าจะบวก หกสิบเก้า นะครับ ยิ่งถ้าเราใส่ของที่มี damage สูงนะครับ มันก็จะยิ่งบวกเยอะนะฮะ ยิ่งเราโจมตีแรงมันก็ยิ่งยิ่งดูดเลือดแรงนะครับ โอเคนะ ก็อ่า skill หนึ่งนะฮะ อ่า skill หนึ่งนะครับ ก็เป็นการ combo นะฮะ โจมตีสามครั้งนะฮะ แล้วก็ครั้งที่สามจะทำให้ศัตรูลอยขึ้นนะครับ ก็ความแรงก็ดูตามนี้เลยนะฮะ โอเค และส่วน skill ที่สองเป็น skill ที่ cooldown ไวมาก ถ้าหากเราโจมตีออกไปนะครับ ก็จะทำให้ศัตรูช้าลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ เป็นเวลา สอง วินาทีถือว่า อ่า เป็น skill ที่ไล่ฆ่าได้ดีมากนะครับ ก็ อ่า skill นี้นะฮะ ควร combo กับ skill แรกนะครับ combo ยังไงใช่ไหม โอเคนะ combo ก็ combo แบบนี้ไง เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการ combo ให้ดูนะฮะ ว่า combo ยังไงนะฮะ โอเค การที่ combo อ่า skill แรกของลิโป้นะฮะ กับ skill สองเนี่ย เราควรจะ combo แบบนี้นะฮะ เดี๋ยว up level ก่อนแป๊บหนึ่ง
Anyone out there who can give me a challenge?
โอเค โอเค up level แล้ว โอเคครับผม การ combo ของมันนะฮะ ก็ไม่ยากไม่ง่ายนะ แต่ว่าต้องมีสมาธินะครับ เวลา combo เดี๋ยวรอ Thane ก่อนนะ
I am the best
เอาไม่ต้องรอ Thane ก็ได้ เดี๋ยวไปตีอันนี้ก็ได้ โอเค ก็นี้ครับ วิธีการ combo นะฮะ จำไว้เลยนะครับ อ่า เวลาบวกนะครับ คุณควรจะเปิด ulti ก่อนเสมอ ไม่ คุณไม่ควรรอ อ่า ให้ ulti อ่า ไม่ใช่ คุณไม่ควรรอให้เลือดคุณเหลือครึ่งหลอดก่อนแล้วค่อยเปิด ulti นะครับ ทำไมคุณถึง อ่า ควรเปิด ulti ก่อนเวลาบวก ก็เพราะว่า เนี่ย ในขณะที่คุณเปิด ulti เนี่ย คุณ combo ด้วย skill หนึ่งเนี่ย ไอ้คุณ combo ด้วย skill สองไป เปิด skill แรกใช่ไหม แล้วสามสี่ห้า เนี่ย หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ อ่า skill เนี่ย skill สองเนี่ย ก็จะรี cooldown เสร็จพอดีนะ ในขณะที่กูฟัน คุณฟันมันเนี่ย ดูดูดูคุณดูนะ
Might is the only truth.
หนึ่ง สอง สาม นี่ เห็นไหม เห็นไหม เสร็จพอดี ก็มันเหลื่อมล้ำประมาณหนึ่งวิอะทำให้คุณ อ่าทำ combo ได้รุนแรงมากนะครับ ก็ยิ่งถ้าคุณเปิดอัน ulti ไปแล้วเนี่ย มันทำให้คุณ อ่า ดูดเลือดได้แรงขึ้น ไม่ใช่ได้แรงขึ้นดิ อ่า ได้ไวขึ้นนะ ในขณะที่คุณโดนทำ damage คุณก็สามารถ อ่าทำ combo ด้วยการ หนึ่ง หนึ่ง สอง แล้วก็สามเนี่ย คราวเนี้ยคุณก็ทำ combo damage ได้นะฮะ ทำให้ อ่า ฝั่งตรงข้ามก็โดนตีแรงขึ้นด้วยนะครับ เพราะเป็นผลจาก damage ของคุณนะฮะ ก็มันบวก บวกถ้าเลเวลสุดท้ายก็บวกขึ้นมา สองร้อยสี่สิบ นะครับ ใช่ไหมวะ เออ สองร้อยสี่สิบ นะฮะ เอ้ย ไม่ใช่ดิ เอาใหม่ บวกขึ้นมา หนึ่งร้อยหกสิบ นะ ก็เป็นการโจมตีที่แรงนะ ถ้าคุณทำ combo ได้ แต่หากคุณกด ulti หลังจากที่คุณใช้ skill สองและ skill หนึ่งไปแล้ว เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ ว่ามันจะรู้สึกยังไงนะ ก็เอา หนึ่ง สอง สาม แล้วคราวนี้คุณกด ulti เนี่ยคุณก็ตีเบาๆแบบเนี้ย คุณก็ตีอยู่แค่เนี้ย คุณก็ได้ตีเดี๋ยวแล้วก็ได้เนี่ย ได้ skill สองอย่างเดียว แต่ว่าคุณไม่สามารถ skill combo ด้วย skill หนึ่งได้ คือแบบเหมือนว่าคุณจะแบบพลาดโอกาสทำ damage รัวๆไปอะครับ คุณก็ได้ตีแค่เนี้ย ตีเบาๆแค่เนี้ย แบบคือแบบมันไม่โดนเป็นหมูด้วยไง คือแบบโดนเป็นหมูแหละ แต่ว่าแบบมัน มันผมว่ามันมันมันเหมือนว่ามันจะเสียโอกาสในการทำ damage ไปนะครับสำหรับผมนะฮะ ก็เนี่ย แต่ว่าถ้าเรากด ulti ใช่ป่ะ เนี่ย ถ้าเรากด ulti ก็ ฟับหนึ่งฟุบฟุบฟุบเนี่ย มันก็จะทำ combo อย่างรุนแรงเลยนะฮะ ก็มันเป็น combo ที่ผมใช้ประจำนะ เวลาเวลาเล่นนะฮะ ก็คือกด ulti ก่อนทุกครั้งนะฮะ กด ulti ก่อนทุกครั้งเวลาจะใช้ combo skill สองและ skill หนึ่งนะครับ โอเคนะฮะ ก็ คราวนี้นะฮะก็มาดูที่ของกันบ้างนะฮะของนะฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราไปดูของที่อ่า หน้านู้นดีกว่าหน้าไอเทมเดี๋ยวผมจะได้อธิบายได้เต็มที่นะฮะ ก็ ของหน้าไอเทมนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะจัดของใหม่นะผมรู้สึกว่าเซตนี้ไม่ค่อย work เท่าไหร่ ก็ เอาอันนี้มาก่อนนะ โอเคนะฮะแล้วก็อันนี้ ทำไมถึงผมผมถึงจัดแบบนี้นะ โอเคนะฮะ อ่าผมอยากให้คุณสังเกตไอเทมชิ้นที่หนึ่ง สามและสี่นะ ไอเทมชิ้นที่หนึ่ง สามและสี่ ไอเทมชิ้นที่หนึ่งหลายหลายคนคงอาจจะรู้จักมันนะเพราะว่ามันเป็นเกราะไฟนะที่ทำ damage อ่าความเสียหายเวทหนึ่งร้อยแก่ศัตรูรอบๆศัตรูรอบๆทุกหนึ่งวินาทีก็คืออ่าคุณทำ damage แน่นอนแหละหนึ่งร้อยต่อหนึ่งวิ ยิ่งถ้าคุณบวกแล้วคุณยืนได้นานนะคุณก็ยิ่งทำ damage ได้มาก แล้วก็มันเพิ่มสี่หน่วยทุกๆอ่าเลเวลที่เราอัพนะก็ ก็ผมคาดไว้ว่าก็ได้ประมาณ เอาแบบที่ได้แน่ๆนะฮะหนึ่งร้อยยี่สิบคือหนึ่งร้อยยี่สิบพลังเวทต่อหนึ่งวิอ่ะเวลาคุณบวกอ่ะ อ่าศัตรูรอบๆคุณอ่ะที่มันอยู่ติดตัวคุณอ่ะโดนแน่นอนลดไปทีละหนึ่งร้อยยี่สิบคุณอย่าดูว่ามันน้อยนะฮะมันไม่น้อยนะครับมันมากนะครับ ทำไมมันถึงมาก เพราะว่ามัน combo กับไอเทมต่างๆไง นี่ ชิ้นนี้นะฮะก็ เวลาเราใช้ skill ใช่ป่ะอ่าลิโป้มันใช้ skill สองปุ๊บแล้วมันตีอีกทีหนึ่งตีธรรมดาเนี่ยทีหนึ่ง อ่ามันก็จะลดความเร็วของศัตรู สามสิบเปอร์เซ็นต์ และสร้างความเสียหายทางกายภาพอีกหนึ่งร้อยห้าสิบนะฮะแล้วก็เวลา level up เนี่ยจะบวกไปยี่สิบนะฮะก็สมมุติเอาแล้วกันว่า อ่า buff ของเสื้ออ่าฟอสเนี่ย มัน อยู่ที่สองร้อยเวลาเราตีเนี่ย พอเราใช้ skill ปุ๊บเราตีธรรมดาอ่า buff ของเสื้อมันจะดำทำ damage ประมาณสองร้อยแล้วกันโอเค ก็ cooldown สามวินะฮะ ก็คุณก็ได้แล้วเนี่ยสองร้อย กับ damage ที่แบบเสริมคุณมา แล้วแถมอ่าเกราะอันที่สี่ก็คือเกราะสะท้อน ในจังหวะที่คุณบวกเนี่ย แบบมาลุมมาตุ้มอ่าแบบลุมกันแบบมั่วกันไปหมดอะ เกราะสะท้อนสะท้อน damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ damage ที่ทำมา ถ้าฝั่งตรงข้ามทำคุณพันหนึ่งมันก็สะท้อนไปแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบ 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 ก็มันตีกี่ครั้งมันก็สะท้อนเท่านั้นเลยครับแล้วก็บวกกับอ่าเสื้อเกราะไฟของคุณนะ ก็เนี่ยก็มันก็ทุกๆหนึ่งวิมันก็ร้อยยี่สิบ ร้อย ร้อยยี่สิบ ร้อย ร้อยยี่สิบโอ้โหแล้วคุณคิดภาพดูว่าอ่าไอเทมของคุณเนี่ยมันทำ damage combo กันอะแค่ไอเทมน่ะโอ้โหมันก็เป็นหลายร้อยนะมันก็ทำอ่า combo หลายร้อยแล้วนะยิ่งถ้าคุณออกเซตแท้งนะ คุณก็จะยืนนานขึ้นถูกไหมคุณยืนนานขึ้นคุณก็จะสามารถอ่าใช้ buff ของอ่าไอเทมต่างๆของคุณเนี่ยได้มีประสิทธิภาพขึ้น แล้วแถม skill ของคุณเนี่ย skill ของลิปโป้เนี่ยฮะ มันเป็นตัวที่ มีอ่า skill cooldown ไวอยู่แล้วจริงไหม
Nothing can stop me.
เป็นตัวที่ skill cooldown ไวอยู่แล้วนะฮะ ก็เนี่ย cooldown เจ็ดวิในเลเวลสุดท้าย อ่า cooldown เจ็ดวิในเลเวลสุดท้ายทั้งคู่นะ skill หนึ่งและ skill สองนะ ก็ คุณยืนได้นานมากกว่าเจ็ดวิอยู่แล้ว ถ้าคุณแบบ มีเพื่อนยืนแล้วก็ทีมตรงข้ามไม่มี mage มาตีคุณนะ แต่ว่าถ้าทีมตรงข้ามมี mage มาตีคุณ อ่า คุณต้องออกของกันเวทนะ แต่ว่ามันก็ทำให้คุณป้องกันไม่สุด คือคุณจะสดกับพวกอ่าสายกายภาพไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยแบบไม่ค่อยเต็มที่อ่ะ แต่ว่าถ้าคุณไม่ออกของกันเวทเลยนะ คุณก็จะนิ่มเหมือนแบบ เหมือนแบบนาคอสไล่ตี Yorn อ่ะ เออ <laughs> ก็ประมาณนั้นนะฮะ ก็ส่วน item ชิ้น อ่า item ชิ้น ชิ้นที่ที่ห้านะ อันนี้ผมที่ผมออกอันนี้นะ เพราะว่า อ่า ใช้ในกรณีที่หนีนะ <laughs> คือแบบเวลาเราจะหนีเนี่ยเราสามารถใช้ skill หนึ่งเนี่ยในการไถออกมาได้ถูกไหม เราใช้ skill หนึ่งได้สามครั้งในการไถหนีออกมาได้ แล้วก็ยิ่งถ้าเขาตีฝั่งถ้าเขาตีเราเนี่ย เลือด อ่า ไม่ใช่ดิ เขาก็จะ slow และแถมเรายังสามารถหันกลับไป skill สองใส่เขาได้ ทำให้เขา slow เข้าไปอีก ทำให้เพิ่มโอกาสหนีคุณได้มากขึ้น นะครับ แล้วก็ส่วนอันสุดท้ายนะ อันสุดท้ายก็จะเป็น อ่า เป็น ที่เพิ่มเลือดนะ อลู amulet amulet เป็น อ่า item เพิ่มเลือดนะฮะ ที่บวกพลังชีวิต หนึ่งพันแปดร้อย นะฮะ แล้วก็ฟื้นฟู หนึ่งร้อย แล้วก็ ประสิทธิภาพการฟื้นฟูบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็เพิ่มพลังชีวิตสูงสุด อ่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เป็น item ที่เพิ่มเลือดได้ อ่า มหาศาลเลยครับ จะทำให้ลิโป้เนี่ย ทั้งถึกและเลือดมากนะ สามารถยืนได้นานขึ้นนะฮะ ก็ เวลาคุณบวกเนี่ย คุณถ้าคุณยิ่งคุณถึกอ่ะ คุณก็จะสามารถทำประโยชน์ให้ทีมได้มากขึ้น มากคือแบบ คุณคิดภาพว่า คุณออกของ damage คุณตีแรงก็จริง คุณดูดเลือดแรงก็จริงนะ คุณดูดเลือดแรงก็จริง แต่ว่า ในช่วง late game กับช่วงกลางกลางเกมแบบ ของเขาแบบ full เกือบหมดแล้วอ่ะ ของเขา full เกือบจะหมดแล้วอ่ะ คือตัวคุณจะบางมาก และคุณจะตายก่อน ก่อนที่คุณจะได้ทำ combo ช่วยทีม ก่อนที่คุณจะได้แทงให้ทีม คุณจะตายก่อน นะครับ แต่ว่าถ้าคุณออก item เซตถึกเนี่ย คุณสามารถยืนแทงให้ทีมได้ คุณสามารถทำ combo ป่วนได้ นะครับ คุณสามารถแบบ ใช้ item ของของคุณเนี่ยในการตอดศัตรูไปเรื่อยๆได้ เพราะว่าคุณยืนนาน เพราะว่าคุณมีดูดเลือดไง คุณสามารถยืนได้นาน นะครับ เอาจริงๆนะ ถ้าคุณออก item ได้ครบนะ แค่สี่ชิ้นก็พอเอาสี่ชิ้นเนี่ย ไม่นับรองเท้า เอ้ย นับรองเท้าด้วยแล้วกัน เอาสี่ชิ้นเนี่ย คุณก็สามารถไฟ สองหนึ่งได้สบายแล้วนะครับ ถ้าทีมตรงข้ามไม่ได้เอา mage มานะ คือแบบทีมตรงข้ามมีแต่พวกกายภาพเนี่ย คุณสามารถไฟสองหนึ่งได้สบายเลยนะฮะ แค่คุณมี item สี่ชิ้นเนี่ย ก็หนึ่งสองสามสี่นะครับผม ก็ลิปโป้นะฮะเป็นตัวที่ ผมมองว่ามันเป็นตัวที่อ่า เป็นตัวที่ใช้ skill อ่ะ ใช้ skill แบบอ่าควรเป็นตัวที่ใช้ skill มากกว่าเป็นตัวที่จะตีปกติถึงแม้ว่าถ้าเราออกของตีแรงมันตีแรงดูดเลือดแรง แต่ว่า อ่า ตีได้แป๊บแป๊บเดียวมันก็เท่านั้นนะผมมองแบบนี้นะ เออสำหรับวิธีการเล่นนะฮะวิธีการเล่นลิโป้นะ ก็ วิธีการเล่นลิโป้นะ
My power is limitless.
วิธีการแบบ เล่นยังไงนะเวลาเล่นเนี่ยยืนยืนในเกมยังไงนะฮะ ควรจะยืนยังไง ก็เวลาผมเล่นลิโป้นะฮะผมจะอ่า
Can stand
ไปยืนสักเลนหนึ่งเนี่ยยืนคนเดียวนะสักเลนหนึ่งแล้วก็ใช้ skill สองเนี่ย ในการตอดตอดตรงกันข้ามตอดศัตรูตรงกันข้าม เพราะว่า skill สองเป็น skill ที่ cooldown ไวอยู่แล้ว ยิ่งถ้าเราตี creep ด้วยเนี่ยเขาจะ cooldown ไวมาก เนี่ย อันนี้ตีไม่โดนนะมันไม่ลดให้ ก็เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำสาธิตดูเนี่ยปั๊บเห็นไหมมันคือแบบมันยิ่งเราโจมตีเนี่ยมันก็ยิ่ง cooldown ไวเนี่ยสิบสองวิใช่ไหมปั๊บตีเดี๋ยวแปดละเห็นไหมเร็วมากเลยปะ เร็วมากอะ skill cooldown อะเนี่ยเราก็ใช้ skill สองเนี่ยในการตอดศัตรูไปเรื่อยๆนะฮะ อ่าเราพยายามยึดเลนไว้เลนหนึ่งอ่ะคือยืนคนเดียวไปเลยให้เพื่อนไปไล่ gank แล้วเราก็ยืนเลนไว้รอของโหดๆหรือว่ารอของอ่าที่แบบเราแทงให้เพื่อนไหวเรายืนไหว อ่ารอเกาะก็ได้สักสักอันนึงแล้วเราค่อยไปบวกกับทีม
I am the best warrior between heaven
แต่ว่าในขณะที่คุณ ยืนเลนเนี่ยคุณพยายามสังเกตทีมตรงข้ามดีๆว่าเขาหายมาลุมคุณหรือเปล่าหรือว่าเขาหายไปไหนถ้าเขาหายแบบไปบวกเนี่ยคุณเล่นป้อมเขาเลยคุณเปิด ulti ต่อป้อมเขาเลยครับมันจะทำให้คุณได้เงินเร็วมากแล้วก็มันจะทำให้ทีมของคุณได้เปรียบมากนะส่วนอ่าถ้าคุณอยู่เลนที่อ่ามีมังกรนะ คุณก็พยายามไปช่วย อ่าทีมเอามังกรหน่อยเพราะว่าตัวคุณถึกมังกรตีคุณไม่เข้าอยู่แล้วครับ ก็
Is there anyone out there who can give me a challenge?
ลิปโป้นะ ฮะเป็นตัวที่อ่า เล่นได้หลากหลายมากนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นตัวป่วนนะครับ หรือว่าแบบไล่ฆ่าตัวบางๆนะ หรือว่าแบบตัวแท้งเออมันเล่นแบบเล่นได้หลายแบบนะฮะแต่ว่าลอง สำหรับใครที่
Might is the only truth.
อยากจะเล่นลิปโป้นะลองเอาเทคนิคของผมมาเล่นดูนะก็ นะครับ ก็สรุปง่ายๆนะอันดับที่หนึ่งนะฮะ ผมออกของป้องกัน ออกของเซตเกราะ โอเคอันดับที่หนึ่งนะฮะ อันดับที่สองผมยืนเลนเพื่อรอเกราะแล้วค่อยไปบวกกับเพื่อนหรือ อ่ายืนเลนเพื่อตุ๋ยป้อมศัตรูนะฮะ อันดับที่สาม เปิด ulti นะฮะ เปิด ulti ก่อนบวกเสมอนะครับ เพราะว่าอ่าผมเล่นลิโป้มาหลายครั้งมาก บ่อย บ่อยเออ บ่อยเลยแหละ ก็เคยพลาดตรงที่เวลาเราบวกเนี่ย เราใช้ skill หนึ่ง กับ skill สองไปหมดแล้ว แล้วเราค่อยมาเปิด ulti ทีหลังทำให้แบบเราทำทำ combo ได้ไม่มากอะ่ะ แล้วแบบมันเหมือนว่ามันเสียเปล่าไปเลยครับ ก็เนี่ยผมจึงแนะนำให้เปิด ulti ก่อนเสมอ ส่วน rune นะฮะ เรามาดู rune ลิโป้กันดีกว่านะ ก็ผมใช้นะเป็น rune เจาะเกราะนะ แต่ว่า rune ผมยังไม่เต็มนะครับ แต่ว่าเจาะเกราะผมเต็มแล้วนะ เจาะเจาะเกราะผมก็นะครับ บวกหนึ่งร้อยนะ ก็เนี่ยทั้งแดงและเขียวเนี่ยออกของเจาะเกราะหมดเลยนะ ส่วนสีม่วงเนี่ยผมจะออกอ่า วิ่งเร็วนะ ผมจะออกอ่าวิ่งเร็วนะฮะ ผมจะออกวิ่งเร็วหรือไม่ใครอยากที่จะปลื้มลิโป้เป็นชีวิตจิตใจนะ ควรออกดูดเลือดให้เต็มไปเลย อ่า ควรออกดูดเลือดไปเลยนะฮะ ใครที่ปลื้มลิโป้เป็นชีวิตจิตใจนะฮะ ก็ออกดูดเลือดไปเลยนะฮะ ส่วนผมเนี่ยก็อ่า ชอบแบบ อ่า เจาะเกราะนะฮะ แล้วก็วิ่งไวไว้ก่อนนะ เพื่อช่วยทีมและหนีนะครับ <laughs> โอเคครับผมสำหรับใครที่อยากจะนำเทคนิคอันนี้นะฮะไปใช้นะ ก็ อย่าลืม อย่าลืมแบบ อย่าลืมเราเอาไปลองแล้วกัน เออ มั่วแล้วผมมึนหมดแล้ว ก็ขออภัยด้วยนะ หากพูดวกไปวนมานะครับ ก็ แค่นี้ครับ สวัสดีครับ